ฮัลโหล
เรามาต่อกันที่สายต่อไปเลยนะฮะ
ฮัลโหลโล มันทำยังไงเนี่ย
คุณเชฟคองโลกนะครับคุณผู้ฟังครับผู้พี่ฟังเรื่องย่อแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลคุยยังไง จัดยังไงเนี่ย
น่ากลัวมาก แบบโอ้ยน่ากลัวนะอ่ะสวัสดีครับคุณเชฟ
สวัสดีพี่แจ็ค
แล้วเรื่องราวเป็นมาอย่างไรครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณพี่แจ็คนี่ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะ เรื่องของแชปชื่อเรื่องว่าคืนแปลก คืนนั้นน่ะแชปก็ตั้งใจที่จะนอนแต่ว่าตอนนั้นมันตี 3แล้วแชปก็เลยเปิดประตูค่อยๆเปิดประตูออกไปหลังจากนั้นแชปก็ไปเจอ เข้ากับพี่แง้ว
พี่แงวนี่คือพี่สาวของเรา
ใช่แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไปเพราะว่าแชปเห็นพี่แง้วผิดปกติไป
คือปกติพี่แงวเป็นคนเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
ปกติพี่แง้วเป็นคนที่เรียบร้อยมากแต่วันนั้นพี่แง้วเปลี่ยนไปพี่แง้วทำตัวแปลกๆเล่นอะไรก็ไม่รู้ เล่นเหมือนเลียนแบบแชปอะแล้วแชปก็ทำเป็นไม่สนใจ
อ๋อ อืม
หลังจากนั้นน่ะพี่แง้วก็ทำตัวแปลกๆกับแชปตลอดเลยแชปไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็มืดไปหมดและแชปก็พยายามจะมองดูว่า นั่นคืออะไรแต่ว่าก็ไม่มีอะไรนี่นะพี่แง้วก็กำลังเดินมาแล้วอยู่ๆพี่เขาก็มีแสงสีเขียว
อุ้ย รอ
แชปพยายามพูดกับพี่แง้วแต่พี่แง้วเขาก็ไม่ตอบ
โอ้ ย คือแสงสีเขียวเนี่ยอาจจะเป็นแสงของสิ่งลี้ลับก็ได้นะครับแล้วเชฟทำยังไงต่อครับ
แชปพยายามปลุกพี่แยมแต่พี่แยมก็ไม่ตื่น
พี่เอ
อ๋อ
แล้ว
พี่เอ
แชปก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักข้างล่าง
พี่เอแล้วไปร้านมาลูนนี่
อ๋อ
แล้วแชปก็ได้ยินเสียงอีก
อ๋อ
เสียงมัน ดังมาจากใกล้ๆ เสียงมัน แชปตด
อืม
แชปปวดห้องน้ำปกติแชปไม่ได้ปวดเวลานี้แต่แชปปวดเวลานี้ มันแปลกมากเลย
อ๋อ
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา